สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Official นะครับ ก็ช่องนี้เหมือนเช่นเคยนะครับมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับทำคลิปให้ความรู้ด้วยนะครับ ก็ได้หมดนะครับ จะส่งมาขายก็ได้ หรือว่าจะดูเพื่อศึกษาหรือว่าอยากจะเก็บสะสมเพื่อเก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ช่องนี้นะครับเป็นช่องสำรองของ Saranrom Coin Channal นะครับไม่ต้องสับสนนะครับ ดูได้เหมือนกันนะครับ ช่องทางติดต่อก็ ไลน์ ID เดียวกันติดต่อได้เหมือนกันนะครับ เนื้อหาก็เหมือนกัน แต่ว่าเพิ่มการเข้าถึงแล้วก็เป็นยังไงอ่ะเป็นช่องสำรอง มากกว่านะครับ เผื่อว่าช่องหลักมีปัญหานะครับ ก็จะได้ไม่ขาดการติดต่อ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญ2 บาทสีเงินนะครับ ยังไม่เคยทำคลิปลงช่องนี้เลยนะครับ ก็ เหรียญ2 บาทสีเงินนะครับ ที่ผลิตมาใช้หมุนเวียนก็มีอยู่ 3 ปีพศนะครับ 48 49 แล้วก็ปี 50 นะครับ มีอยู่ 3 ปีพศแค่นั้นนะครับสำหรับ 2 บาทสีเงิน คลิปนี้พูดถึงเหรียญปกติธรรมดานะครับ ดูแค่ปีพศอย่างเดียวที่ทางช่องรับซื้อนะครับ <coughs> หลักๆเลยอันดับแรกเลยก็คือรับซื้อ 2 บาทสีเงิน อันนี้พูดถึงสภาพผ่านการใช้งานนะครับ สภาพผ่านการใช้งานรับซื้อแค่ปีพศ 2550 เท่านั้น ปี 2550 เท่านั้นนะครับ ปี 48 49 สภาพผ่านการใช้งาน ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เดี๋ยวผมมา step ต่อไปเดี๋ยวเอา step นี้ให้จบก่อนนะครับ step แรกก็คือพูดถึงเรื่องปี 50 ก่อนนะครับ ปี 50 ราคารับซื้อนะครับ ตอนนี้ผมซื้อเข้าที่เหรียญละ 6 บาทนะครับ ปี 50 1 เหรียญผมซื้อเข้า 6 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี 1 เหรียญ ก็กำไร 4 บาท ถ้าเพื่อนๆมี 100 เหรียญก็กำไร 400 นะครับ อันนี้คือง่ายๆนะครับ พูดให้เข้าใจนะครับสำหรับท่านที่อยากจะขายก็ทักไลน์มาได้ แต่ว่าสำหรับบางท่านที่คิดว่าราคายังถูกเกินไปนะครับ มีช่องอื่นรับซื้อสูงกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือผมมาเสนอทางเลือก ว่าผมก็รับซื้อแล้วก็รับซื้อมานานแล้วนะครับ รับซื้อสภาพผ่านการใช้งานแค่ปี 2550 เท่านั้นนะครับ เหรียญละ 6 บาทนะครับ เหรียญละ 6 บาทนะครับ ปี 2550 นะครับ แล้วอีก 2 ปีพศนะครับ ปี 48 และปี 49 ถามว่ารับซื้อไหม ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แยกให้ออกนะครับ ผ่านการใช้งานยังไม่ซื้อนะครับ ปี 48 49 ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน รับซื้อนะครับ หลายๆท่านสงสัยนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานดูยังไงนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ถ้าอยู่เป็นเหรียญแบบนี้เพื่อนๆเจอในระบบหมุนเวียนอ่ะอันนั้นคือผ่านการใช้งานแน่นอนนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานการันตีได้แบบเดียวครับเพื่อนๆไม่ผ่านการใช้งานต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ไม่ผ่านการใช้งานปี 48 แบบนี้ไม่ผ่านการใช้งาน 100% นะครับผมรับซื้อแบบนี้นะครับแบบเป็นหลอดนะครับอันนี้ปี 48 อันนี้ปี 49 นะครับผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้รู้ได้เข้าใจนะครับได้แยกออกนะครับเหมือนกับเพื่อนๆเจอเหรียญสภาพใหม่แบบเนี้ย แล้วก็ไปเถียง ไปแบบความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับเราคิดว่ามันเป็นสภาพใหม่ ไม่ผ่านการใช้งานแน่นอนนะครับแต่ว่า เราก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่ามันไม่ผ่านการใช้งานจริงหรือเปล่าแต่ถ้าอยู่ในหลอดแบบเนี้ย การันตีได้เลยครับไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะครับ รับแบบนี้นะครับปี 48 49 รับแบบนี้นะครับหลอดละ 200 ถึง 300 บาทนะครับราคาที่ออกจากกรมธนารักษ์ จำนวน50เหรียญ หลอดละ100บาทนะครับ หลอดละ100บาทคือออกจากกรมธนารักษ์เมื่อปี 48 และปี 49 นะครับ ง่ายๆนะครับสั้นๆมาสรุปอีกครั้งหนึ่ง2บาทสีเงินปี 50 รับซื้อนะครับผ่านการใช้งานก็รับซื้อเหรียญละ6บาทนะครับ2บาท ปี 48 49 รับซื้อนะครับไม่ผ่านการใช้งานหลอดละ200ถึง300บาทราคาขึ้นอยู่กับสภาพหลอดนะครับส่วนแบบนี้ เป็นเหรียญแบบนี้ปี 48 49 ยังไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้ชัดเจนแน่นอน 100% นะครับก็อยากให้เข้าใจอยากให้กระชับแล้วก็ที่สำคัญก็คือรับซื้อจริงนะครับช่องทางติดต่อผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆกระชับเข้าใจง่ายนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับกับ Saranrom Official นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ